สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้วันพุธที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ จากสืบเนื่องจากเมื่อกี้เราเรียนเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกนะคะ เป็นวันที่สอง ซึ่งบางคนอาจจะเรียนไม่ทันนะคะ คุณครูก็เลยทำเป็นคลิปวิดีโอเพื่อให้นักเรียนได้ไปเรียนเพิ่มเติมนะคะ อ่า เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ต่อจากเมื่อวาน เมื่อวานเราเรียนไปหนึ่งข้อนะคะ เรื่องของโจทย์ปัญหาการบวก วันนี้เราจะมาเริ่มที่ข้อสองนะคะ ข้อสอง ข้อสองก็จะโจทย์ก็จะมีอยู่ว่า อ่า มาฝึกอ่านเลยนะคะ ลำดับแรกนะคะ ตามีไก่สิบสี่ตัว ตามีไก่สิบสี่ตัว ก็ตออาตามออีมีกอไอไก่ไม่เอกไก่ ตามีไก่สิบสี่ตออัวตัวนะคะ ตออัวตัว ตามีไก่สิบสี่ตัว ยายมีไก่หกตัว ก็ยออายอยาย ยายมีมออีมีกอไอไก่ไม่เอกไก่ ยายมีไก่หกตออัวตัว ยายมีไก่หกตัวนะคะ อันนี้คือโจทย์ปัญหาการบวกของวันนี้นะคะ มาบรรทัดต่อไป ตาและยายมีไก่รวมกี่ตัว ตาและยายมีไก่รวมกี่ตัว ก็จะเป็นตออาตาลอแอและยออายอยาย ตาและยาย มออีมีกอไอไก่ไม่เอกไก่ มีไก่ รออัวมอรวม รวม กออีกีไม่เอกกี ตออัวตัว กี่ตัว อ่านเป็นตาและยายมีไก่รวมกี่ตัว อีกรอบนะคะ โจทย์ปัญหาการบวกข้อนี้นะคะ ข้อสอง ตามีไก่สิบสี่ตัว ยายมีไก่หกตัว ตามีไก่สิบสี่ตัว ยายมีไก่หกตัว ตาและยายมีไก่รวมกี่ตัว อันนี้คือโจทย์ของเขานะคะ ต่อไปเราไปที่ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ก็จะเป็นเขาจะถามว่า โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามอะไร โจทย์ข้อนี้ถามอะไรนะคะ โจทย์มันมียังไงอ่ะ ก็จะมีเป็น เป็นตามีไก่สิบสี่ตัว ยายมีไก่หกตัวใช่ไหมคะ และตาและยายมีไก่รวมกี่ตัว โจทย์ถามอะไรล่ะ โจทย์ต้องการถามอะไรก็ถามอะไรคะ เอาคำตอบบรรทัดที่สองเนี่ย ตาและยายมีไก่รวมกี่ตัว อันนี้คือคำถาม เราก็เอามาใส่ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ที่ว่าโจทย์ถามอะไร ก็จะตอบ ตอบตอบว่า ตาและยายมีไก่รวมกี่ตัว อันนี้คือโจทย์ถาม ต่อไปเราไป ไปข้อ หนึ่งจุดสอง เลย ข้อ หนึ่งจุดสอง ก็จะถามว่าโจทย์บอกอะไร โจทย์บอกอะไร ในโจทย์เมื่อกี้โจทย์บอกอะไรบ้างนะคะ โจทย์บอกอะไร เรากลับย้อนไปที่โจทย์ของเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งนะคะ โจทย์ของเมื่อกี้ก็จะถามว่าตาบอกว่าตามีไก่สิบสี่ตัว ยายมีไก่หกตัว ตาและยายมีไก่รวมกี่ตัว เมื่อกี้ตาและยายมีไก่รวมกี่ตัวเป็นอะไรคะ โจทย์ถามอะไรใช่ไหม เพราะฉะนั้นบรรทัดข้างบนก็ต้องเป็นโจทย์บอกอะไรก็ตามีไก่บอกอะไรก็บอกตามีไก่สิบสี่ตัว ยายมีไก่หกตัว เราก็จะเอามาตอบในข้อ หนึ่งจุดสอง นะคะ ข้อ หนึ่งจุดสอง ตรงนี้นะคะ ว่าตามีไก่สิบสี่ตัว ยายมีไก่หกตัว ตอบอย่างนี้นะคะ เอามาตอบแบบนี้ จากนั้นเราก็จะไปโจทย์ข้อที่ หนึ่งจุดสาม ประโยคสัญลักษณ์ เราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์จาก จากโจทย์เมื่อกี้ คือโจทย์นี้นะคะว่าตามีไก่สิบสี่ตัว ยายมีไก่หกตัว นะตามีไก่สิบสี่ตัว ยายมีไก่หกตัว ตาและยายมีไก่รวมกี่ตัว ข้อนี้เอาไก่ของตากับของยายมารวมกัน โจทย์ปัญหานี้ก็คือการอะไรคะ การบวก เพราะฉะนั้นมันก็จะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้เป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ สิบสี่ คือไก่ของตาบวกอะไรคะ บวกคือการรวมก็คือการบวก บวกไก่ของยายอีกหกตัว รวมแล้วเท่ากับเท่าไหร่ เราใส่เครื่องหมายอย่างนี้ไว้นะคะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมก็จะเป็น สิบสี่บวกหก เท่ากับ เว้นไว้ก่อนนะคะ ครูยังไม่ต้องการคำตอบ ครูจะต้องการคำตอบในข้อ หนึ่งจุดสี่ นะคะ ข้อ หนึ่งจุดสี่ บอกว่าได้คำตอบเท่าใด ได้คำตอบเท่าใดก็คือให้เราหาคำตอบแต่เวลาเราเขียน เราจะตอบว่าเราจะเอาคำถามมาทวนนะคะ เมื่อกี้คำถามถามว่าตาและยายมีไก่รวมกี่ตัวก็จะทวนคำถามนี้ว่าตาและยายมีไก่รวมจุดๆตัว ก็จะเอาในประโยคสัญลักษณ์ สิบสี่บวกหก รวมกันได้เท่าไหร่ แล้วถึงจะเอามาตอบตรงนี้ ครูก็จะมีวิธีคิดให้เราก็คือ สิบสี่ ครูก็จะแทนไก่ สิบสี่ ตัวของตานะคะ หนึ่ง ตัว สอง ตัว สาม ตัว สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ไก่ของตา สิบสี่ ตัวรวมกับไก่ของยายก็จะเป็นเครื่องหมายบวก บวกกี่ตัวคะ บวกหกตัวก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ตัว เราก็จะนับไก่ของตามี สิบสี่ ตัวแล้วใช่ไหม บวกกับไก่ของยายอีก หก ตัวก็เป็น สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เพราะฉะนั้นประโยคสัญลักษณ์ สิบสี่ บวก หก เท่ากับ สิบ เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เท่ากับ ยี่สิบ ก็จะใส่ ยี่สิบ แล้วเมื่อได้ ยี่สิบ ตรงนี้ก็จะเอามาตอบตรงนี้ว่าตาและยายมีไก่รวม ยี่สิบ ตัวแบบนี้นะคะ อันนี้คือโจทย์ปัญหาการบวกของวันนี้ วันนี้ครูลาไปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ